เก้าคนพี่พี่เอาคน
ไม่จังหวะนี่ไงจังหวะจังหวะแบบว่า
ไข้ฟรี โควิดตรวจไข้ฟรี
อ๋อตรวจไข้ฟรี
ในโขนนะในโขนเท่านั้น
ภูมิโคตรสูงเลย
เท่าไหร่วะ อีร้อยสี่สิบ
โอ๊คแบ่งที่มาข้างๆดีกว่า
ตายเหอะ ถ้าไข้สูงขนาดเนี้ย
ถวายแหวนแล้วก็ แก้คอไม้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยมีอโปด้วยอโปนี่
เกาเกาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเกาหลีเกาหลีโชว์
เฮ้ยคนนี้ไงที่เล่นไอ้ฝูงกาใช่ป่ะใช่ไหมอีกา
เข้ามาในโรงคอเลยครับบนเวทีครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาทางข้างข้างหลังก็ได้ครับเนี่ย
หมดรอบแล้วครับผมรอบสุดท้ายใครไม่ได้มาดูบอกเลยพลาดครับ
มีสุพรรณอีกไหมครับเนี่ย
สุพรรณมีหนึ่งวันครับเดือนพฤษภา
เว้นไปเว้นไปหนึ่งเดือนนะครับ
เป็นหนึ่งเดือน
จะนานหน่อย
ในช่วงหนึ่งเดือนนี้เราได้ซ้อมเพื่อที่จะเล่นวันนั้นวันเดียว
ไม่ได้ซ้อม
โอ้
ไปก่อนเลย
เราสุดท้ายนะครับ
ครับยังไม่ท้ายสุดครับเดี๋ยวสุพรรณ
สุพรรณอีกหนึ่งที่นี่ ไอ้ยคนนี้ผ่านเลย
Two days of Management again in Suphan Province.
ต้องมีซับ บิ๊กบอกต้องมีซับข้างล่างอีกแล้ว ลำบากตรงเนี้ย
สวยเอาที่หลัง สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
ผ่านโน ให้ใครไปบอกจ้ะ หนูก็ยังหนูก็ไม่พูดหนูก็ข้ามๆกันหนูรอป่า เอาไปแค่แบบให้วันหนึ่งวันเกิดได้ ไม่แต่ถ้าพูดเร็วๆมันก็จะเบอร์เบอร์
ครับ
ถ้าจะช้าได้ถ้าช้าเหมือน
อนุรักษ์ไทย
เสนาไปนั่งหน้าไปนั่ง เสนานั่งหน้าครับเสนาลิงเสนาลิงเสนานั่งหน้า
เสนาลิง
เนี่ยเนี่ยเป็นให้พี่นัทพี่นัทมานี่นะ
ชิดกันไว้ชิดกัน
พี่นัทต้องต่อยแมนอีกต้องต่อยแมนตลอด
สักไปแล้วเหรอสักขึ้นมาแล้วเหรอ
ไปไหม
เอง
เยอะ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 
ครับครับครับ พี่โนมครับพี่ครับ เจมครับพี่
ติดตามที่สุพรรณต่อ
คุณเจต
ครับ
ครับ
เยี่ยมครับชม ชมเยี่ยม
ถ้าโกรธอย่างอื่น
ถ้าโกรธยังไงครู
ไม่ได้กระดกกระดกหลังกระดกไปข้างหน้า ลืมไปแล้ว ลืมมันลืมเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ดิล่าส่ง
ไม่พี่
ทูบเลยนะครับ นี่มีท่าลิงด้วยนะครับ โอ้ นี่แสดงว่าเรียนโขน แสดงว่าเรียนโขนมานี่ นี่โขนลิง เอฟ ซี ลิงนะครับ นี่ ดีนะครับ ลิงลิง เอฟ ซี ลิง พูดหน่อยวันนี้รอบสุดท้ายครับ ครับ
สนุกมากครับสนุกมากจริง
สนุกมากครับ มีอีกรอบหนึ่งที่สุพรรณนะครับผมจะมีแต่ว่าจะเว้นหนึ่งเดือน เว้นหนึ่งเดือนนะครับวันนี้ครับมาอยู่หลังโรงโขนนะครับผมทางขึ้นที่จะไปห้องพักนักแสดงห้องแต่งตัวนะครับผมนี่
ครูกั๊กสุดยอดคร
โอั
บ สุดยอดคร้
ขอบคุณครัับ
บ
นี่พี่สุครีบครับ
มุมมันแบบมุมไม่กว้าง
รวมแล้วครับ มาครับมา
ได้ครับ
โอ้โห สุดยอดอ่ะ หนึ่งสอง
กล้องหนึ่งครับกล้องหนึ่ง
ขึ้นมาถ่ายด้วยกันขึ้นมาถ่ายด้วยกันเร็วเร็วเร็ว อ่ะแม่ไม่เอ๋ถ่าย
ในลิฟต์ครับ
ครับผมอ๋อเป็น
จบไปแล้วครับ
สนุกมากครับ สนุกมากตอนนี้ครับ
สนุกมากครับดูโขนแล้วครับ หรือเล่นโขนสนุก
โอ้ทุกอย่างเลยครับ
โอเคครับ ไปเปลี่ยนชุดกัน ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ
จีครับ